สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านคืนวันเสาร์สามทุ่มนะครับ คืนนี้เป็นหัวข้อที่น่าจะแทงใจหลายคนเพราะ ชอบบ่นกันนะเวลาปฏิบัติธรรมก็ตามหรือว่าเอาแค่จะถือศีลนะให้ครบทุกได้ทุกข้อเนี่ยนะก็มีอุปสรรคขัดขวางหรือมีแรงผลักบางอย่างให้เกิดความรู้สึกท้อถอยนะ ก็เกิดคำถามขึ้นมานะตั้งคำถามกับตัวเองว่าชาตินี้สงสัยมีบุญพอหรือเปล่านะจะอย่าอย่าว่าแต่ ธรรมะ ขั้นสูงนะที่สเปคของตัวเองนะธรรมะขั้นสูงเอาแค่ธรรมะขั้นที่ว่าจะรักษาศีลให้ได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเหลือบากว่าแรงแล้วนะเอ่อเพราะฉะนั้นถ้าหาก จะ เหมือนกับ สำรวจตรวจดูว่านะจะเอาคำตอบกันว่าชาตินี้มีบุญแค่ไหนนะคืนนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันลงรายละเอียดนะ เพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจน เรา หัวข้อเราชัดกว่านี้นิดนึงนะคือว่า ชาตินี้มีสิทธิ์บรรลุธรรมไหม นะ หลายคนพอแค่ตั้งคำถามนี้กับตัวเองหรือใคร จะชวนคุยเรื่องทำนองนี้นะก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับตอบทันทีว่าบุญไม่พอหรอกนะกิเลสยังเยอะนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไป คาดหวังหรือว่าเอาอะไรที่มันสูงเกินกว่าสวรรค์ได้สวรรค์นี่ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะไปถึงหรือเปล่านะรู้สึกจิตใจมันมืดมืดมัวมัวชอบกล นี่ถ้าเรา เอ่อไปตั้งภาพไว้นะบอกว่ามรรคผลเป็นของสูงหรือว่าโอ้ยมรรคผลเนี่ยนะมันไม่มีสิทธิ์มันมันไม่ได้ เอ่อเป็น เหมือนกับ โอกาสที่คนในยุคเราหรือว่าตัวเรานะที่ยังกิเลสหนาปัญญาหยาบจะมีสิทธิ์พึงมีพึงได้กับใครเขาอะไรแบบนี้พอตั้งสเปคไว้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะจิตมันล็อกตัวเองเลยปิดกั้นตัวเองไว้ในกำแพง ที่สูงลิ่วแล้วก็หนาเตอะนะว่า ไม่มีทางที่จะ เข้าถึงเป้าหมายของพุทธศาสนาได้ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดๆเลยนะพระองค์เนี่ยอุตส่าห์เพียรพยายามมาไม่รู้กี่อสงไขยแสนมหากัปนะอืมก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิ์ นะ เพื่อให้คนที่เป็นเวไนยสัตว์ที่ เอ่อเหมือนกับ ไม่ได้หูหนวกตาบอดไม่ได้มีใจบอดใบ้อะนะคือสามารถที่จะฟังธรรมะง่ายๆอย่างที่พระองค์พยายามหาทางมาเนี่ยนะแล้วก็เอามาประทาน นะเนี่ยคือถ้าหาก มองจุดประสงค์ของพระศาสดานะท่าน ตรัสรู้ธรรมแล้วท่านรอดพระองค์เองแล้วท่านท่านสบายแล้วไม่ต้องมาเอ่อเหนื่อยนะท่านก็สบายแล้วได้ไปนิพพานแน่ๆไม่เหลือ ไอ้อะไรให้ต้องทำอีกนะโดยกิจของพระอรหันต์เนี่ยเป็นถือว่าเป็นผู้จบกิจความหมายก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรในทางที่จะต้องมาให้ใจเนี่ยพ้นทุกข์อีกเพราะมันพ้นไปแล้วเหมือนกับตาลยอดด้วนนะทีนี้ที่พระองค์อุตส่าห์เหนื่อยเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้คนที่ยังมีสิทธิ์นะพึงมีพึงได้ ปฏิบัติตามเนี่ยได้บรรลุธรรมสิ้นทุกข์ตามพระองค์นะอาศัย ว่ามีอวัยวะครบสามสิบสองมีสติปัญญาพอที่จะ ฟังแล้วเข้าใจนะว่าพระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ตรัสเกี่ยวกับ การที่มีนิพพานอยู่จริงมีธรรมชาติที่ชื่อว่านิพพานสามารถบรรลุได้นะ เพียงด้วยการเจริญสตินะที่เรียกว่าเจริญสติ ปัฏฐานสี่นะครับ ถ้าใครตามทำตามที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยไม่ว่าจะใครก็ตามท่านตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่ามีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมได้ภายในเจ็ดเดือน หรือเจ็ดปีนะแต่ถ้าอย่างเร็วหน่อยคนที่มีอินทรีย์แก่กล้าเจ็ดวันก็ได้นี่ที่พระองค์ตรัสกันไว้อย่างนี้แต่รุ่นหลังๆชอบมาพูดว่า คนสมัยนี้นะฮะ กิเลสหนาปัญญาทรามนะไม่มีสิทธิ์ที่จะบรรลุมรรคผลนะมีแค่ทวิเหตุมีไม่ครบแต่ติเหตุอะไรแบบนี้คือพูดกันไปแบบที่พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยตรัสเลยนะมีแต่ท่านตรัสให้กำลังใจนี่มา ย่ำยีหรือว่าบั่นทอนกำลังใจซะเองนะชาวพุทธนะพุทธบริษัทนะฝีมือพุทธบริษัทนี่เองนะที่มาบั่นทอน กำลังใจกันเองเนี่ยมันก็ คือพอเข้าถึงคือศึกษามาถึงจุดหนึ่งที่จะ พอรู้บ้างเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยก็จะมาจบมาติดเพดานตรงที่ว่าชาตินี้ไม่ต้องไปหวังบรรลุมรรคผลนะไม่มีสิทธิ์นะเพราะว่าคนยุคเราบุญน้อยเกินไปมันยุคเรามันบุญน้อยได้ยังไงคือไอ้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นสายนะเป็นคือคนที่มาจากยุคพุทธกาลเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออเขาเคยเอ่อเข้าเฝ้าเบื้องต่อเบื้องพระพักตร์หรือเปล่านะ หรือเคยทำบุญทำกุศลอย่างใหญ่ บูชาพระพุทธเจ้ามากี่ยุคกี่สมัยนะมามาสรุปกันง่ายๆเลยว่ายุคนี้คนมีบุญไม่มาเกิดเออเอาแค่นั้นเองแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปหวังมรรคผลนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ่อพอศึกษาพุทธศาสนา พอเกือบจะเข้าถึงเป้าหมายที่แท้จริงของพุทธศาสนาแล้วนะมาเจอมาเจอเบรกมาเจอแรงผลักให้ออกไปนะฮะก็เลยท้อถอยแล้วก็พิจารณาตามจริงด้วยบางคนเนี่ยก็โอเคไม่เชื่อเสียงเล่าเสียงลือว่ายุคนี้ไม่มีสิทธิ์บรรลุนะแต่ก็มาเจอจิตของตัวเองเบรกเข้าอีกว่าเออพยายามมาตั้งนานทำไมมันไม่เห็นผลสักทีทำไมมันไม่เห็นเลยว่ากายใจเป็นอของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาอะไรแบบที่เขาเล่าเล่าลือๆกันเนี่ย ที่ในหมู่ของผู้ที่ลือกันว่าได้มรรคได้ผลอะไรแบบนี้เนี่ยนะมัน ซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะคือคือรู้ว่าว่าใจตัวเองยังไม่ได้ปล่อยกิเลสยังไม่ได้อะไรเลยคือไม่นับเอาพวกที่เขาหลงตามๆกันนะประเภทที่ สามารถบอกได้ตั้งแต่ เข้าหาครูบาอาจารย์วันแรกนี่ชี้ได้เลยเนี่ยเธอบรรลุแล้วอะไรต่างๆนี่อย่างอย่างนี้ไม่นับนะนับเฉพาะคนที่ได้พยายามที่จะเพียรปฏิบัติแล้วก็ เหมือนกับ ใจเนี่ยเชื่อแล้วว่าหนทางนี้เป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เพราะมีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกนะแล้วก็มีหลักฐานที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเออรู้สึกว่ากิเลสเนี่ยมันลดน้อยถอยลงแต่อ่ามัน มัน รู้สึกว่ามันยังห่าง เหมือนกับคนที่ไม่รู้หรอกว่ายอดเขาอยู่ตรงไหนรู้แต่ว่าพอปีนเอ่อ ตีนเขามาเนี่ยรู้สึกว่า ภูเขามันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะมันกว้างยาวสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ไม่รู้ว่าเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยมันทะลุเมฆรู้ว่าทะลุเมฆไม่รู้ว่ายอดอยู่ตรงไหนมันก็เลยมีความรู้สึกว่าสงสัยเราจะไปไม่ถึงหรอก เนี่ยมันเกิดความรู้สึกแบบประมาณนี้ขึ้นมานะนี่อ่า รวบรัดตัดความ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปตั้งคำถามนะว่าเออชาตินี้ ไม่มีบุญพอหรือเปล่านะเอ่อแต่แทนที่จะไปถามแบบนั้นเนี่ยเราถามว่าชาตินี้มีแก่ใจแค่ไหน ที่จะ เดินบนเส้นทางที่พระพุทธเจ้าเนี่ยอุตส่าห์ปูไว้ให้นะปูทางไว้ให้ คำว่ามีแก่ใจ ดูง่ายๆว่าเราคิดเข้ามาในกายใจแค่ไหนคิดถึงกายใจตัวเองแค่ไหน หรือว่าคิดแต่ธรรมะที่ฟังจากคนอื่นแล้วก็ ดูว่าใครบอกว่า ตัวเองบรรลุบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าถ้ามองอย่างนั้นเนี่ย มันก็เห็นมองไม่เห็นภาพยอดเขาวันยังค่ำนั่นแหละนะรู้แต่ว่าเอ้ยมีคนโน้นคนนี้ถึง แต่ไม่สนใจว่าเขาถึงมาได้ยังไงหรือว่าบางทีสนใจนะแล้วก็พยายามทำตามแต่ทำได้นิดๆหน่อยๆย่อยๆแย่ๆแล้วก็เกิดความท้อถอยขึ้นมาเพราะจิตเนี่ยมันคอยวกกลับไปหากิเลสแล้วก็ไม่เกิดความรู้สึกขึ้นมาเลยว่าตัวเองเนี่ยนะจะเห็นกายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาได้นี่มันมันเกิดมันเกิดแรงห้ามขึ้นมาด้วยใจตัวเองอย่างนี้นะ ผมให้ สำรวจง่ายๆเลยว่าคุณมีบุญพอหรือเปล่าก็คือมีใจที่จะ นึกถึงเข้ามาในกายใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะ คุณจะทำมาแบบไหนสำนักใดก็ตาม จะเชื่อเกี่ยวกับวิธีการ แบบไหนว่าทำให้บรรลุมรรคผลได้นะไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าคุณคิดอยู่เรื่อยๆไหมว่าอะไรอะไรในขอบเขตกายใจนี้มันไม่เที่ยงถ้าหากว่าคุณคิดอยู่เรื่อยๆโดยไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครมาชักชวนหรือชักจูงนะแต่ใจมันอยากคิดขึ้นมาเองว่าเนี่ย กายนี้ใจนี้มันไม่เที่ยงเนี่ยคุณมีสิทธิ์แล้ว เรียกว่าถ้ามีแก่ใจ ถ้ามีใจอ่ะนะ มันก็คือมีบุญพอแล้วล่ะที่จะมีสิทธิ์บรรลุธรรมกับท่านนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณตั้งเข็มไว้ว่าจะคิดนะว่าอะไรอะไรในกายใจนี้ไม่เที่ยงเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่น มี ความรู้สึกว่าตอนนี้ มันฟุ้งๆมันลอยๆนะจับอะไรไม่ค่อยติดแล้วก็จำได้แม่นยำขึ้นใจว่าเออแม้แต่ความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยง แล้วเสร็จแล้วคุณก็สำรวจตรวจดูเออ จริงนะถ้าเอ่อเราปล่อยใจไปเลื่อนลอยไปเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วใจมันเม่อเม่อเม่อไปในที่สุดมันกลับมารู้สึกได้ว่าเออไอ้ที่เม่ออยู่เนี่ยมันเม่ออยู่ ในตัวนี้ในร่างกายนี้แล้วเม่ออยู่ที่ลมหายใจไหนลมหายใจเนี่ยที่มันกำลังเม่ออยู่พอเรารู้สึกถึงไอ้ลมหายใจที่มันกำลังเป็นลมหายใจแห่งความเม่อเนี่ยนะไอ้ความเม่อมันก็ถูกรู้ความเม่อมันก็ถูกดูมีสติขึ้นมาว่าเรากำลังเม่ออยู่อาการเม่อมันก็ลดน้อยหรือเบาบางลง แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเม่อใหม่เนี่ยเราก็แค่คิดๆเนี่ยว่าเออความเม่อไม่เที่ยงความฟุ้งซ่านไม่เที่ยงนะมันพอคิดบ่อยๆมันเข้ามาเองมันเข้ามาอยู่กับกายนี้ใจนี้เพราะความเม่อหรือความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่พ้นขอบเขตของหัว ของตัวนี้หรอกนะ คุณจะสำรวจกี่ครั้งมันก็อยู่ในหัวนี่แหละถ้าสำรวจบ่อยมันก็เข้ามาในหัวบ่อยขึ้น แล้วพอเห็นบ่อยว่าความฟุ้งซ่านไม่เที่ยงมันก็เห็นว่าไอ้ที่มันแสดงความไม่เที่ยงอยู่มันแสดงอยู่ในหัวนี่เองนี่เห็นไหมคือแค่คิดบ่อยๆถึงความไม่เที่ยงเนี่ยคุณจะเจริญสติมาตามแนวทางสำนักไหนก็ตามในที่สุดแล้วคุณก็จะเป็นคนที่มี มีสิทธิ์บรรลุธรรมได้เพราะอะไรเพราะว่า จิตที่บรรลุธรรมเนี่ยนะ เอ่อคือจิตที่ สะสม ความเห็นว่ากายนี้ใจนี้ไม่เที่ยง นะ ส่วนที่ว่าโอเคคือ <laughs> จะมีสิทธิ์มากมีสิทธิ์น้อยเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าขึ้นอยู่กับว่าเรา สะสม ความเป็นไปได้มาแค่ไหนนะซึ่งมันไม่มีใครรู้ได้นอกจากจะลงมือทำไปมากๆแล้วมันก็รู้ได้เองนะครับว่าในอดีตเราอาจจะเคยเฉียดเฉียดมาแล้วก็ได้แต่ว่าชาตินี้ฟุ้งซ่านจัดนะไปไปหลงไอ้เรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงนะกามคุณทั้งห้าแล้วก็เลยมีจิตใจอ่อนแอก็เหมือนกับว่าน่าจะทำไม่ได้แต่ถ้าลองทำดูของเก่ามัน ถึงเวลาผลิตผลขึ้นมามันก็รวมจิตของเราเนี่ยผนึกจิตของเราให้ตั้งมั่นได้เหมือนกันนะอ่ะนอกจากนั้น บางคนบอกโอเคคืออะไรอะไรเนี่ยมันเหมือนจะดีหมดนะนะแต่ ขี้เกียจนะคือไม่ได้เหม่อไม่ได้ฟุ้งซ่านแต่ขี้เกียจปฏิบัติ <laughs> คือคือ รู้แนวทางหมดแล้วแล้วก็เคยปฏิบัติมาแล้วนะแต่ไม่มีแก่ใจมันเกิดความรู้สึกขี้เกียจคุณจะขี้เกียจขนาดไหนถ้ายังแวบคิดอยู่เรื่อยๆนะว่านี่ไม่ใช่ของเรานะ ในที่สุดคุณก็จะมีสิทธิ์เห็นว่า มันไม่ใช่ของเราจริงๆยกตัวอย่างเช่นพอ เราหายใจเข้าออกนะแค่แวบคิดขึ้นมาว่าเออลมหายใจไม่ใช่ของเรา ลมหายใจไม่ใช่ตัวเราแบบที่พระพุทธเจ้าตรัสให้พิจารณาบ่อยๆนะนะในที่สุดมันทำไปวันสองวันเหมือนกับแกล้งหลอกตัวเองว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรามันยังมีความรู้สึกอยู่ชัดๆยึดอยู่ชัดๆว่าเนี่ยเราเป็นผู้หายใจเราเป็นคนหายใจและลมหายใจเข้ามาเป็นสมบัติในกายเราแต่พอเอ่อท่องแบบไม่เลิกนะคือยังมีความ มุ่งมั่นยังมีความ ยังยังมีการเดินหน้าที่จะพิจารณาว่า อะไรอะไรไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ตัวเราในที่สุดไอ้สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆอย่างเช่น ลมหายใจเนี่ยนะ เห็นเวลาแค่สักห้าครั้งสิบครั้งอะไรแบบนี้นะแล้วก็พิจารณาว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเข้ามาในตัวเราแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายออกไปรวมทั้งพิจารณาสิ่งอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์กระทบนะโดนใครด่ามาก็ตามคำด่าไม่ใช่ของเรานะพอกระทบใจใจโกรธเออก็ยอมรับว่าโกรธแต่ในความยอมรับนั้นพิจารณาว่าความโกรธไม่ใช่ของเรานะไม่ใช่ตัวเราแล้วก็ไอ้ ตอนที่ความโกรธมันหายไปหรือว่าเจือจางเบาบางลงนะเราก็พิจารณาว่าเออความโกรธเนี่ยไม่ใช่ของเราจริงๆด้วยมันไม่เหมือนเดิมมันต่างไปจากเดิมไม่ใช่ตัวเดิมนะถ้าเป็น ตัวเราของเรามันต้องเป็นตัวเดิมคงที่นะเนี่ยหลักพิจารณาง่ายๆที่พระพุทธเจ้าให้ให้ดูให้สำรวจเข้ามานะแล้วพอ เรามีความ เคยชินแบบขึ้นใจที่จะท่องอยู่บ่อยๆว่าเออมันไม่ใช่ของเรานะอะไรอะไรมันไม่ใช่ของเราหมดจะมีความรู้สึกครึ่งตัวครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ไม่ใช่ของเรามีความรู้สึกเต็มตัวนะมีความ ชัดเจนนะว่าเรากำลังเห็นอะไรอยู่อยู่ในท่าไหนก็ มองว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรา พิจารณาอย่างนี้ไปเรื่อยๆในที่สุดต้องมีสักวันหนึ่งที่มัน มีเหตุปัจจัยประจวบเหมาะที่จะเกิดความรู้สึกเต็มตัวขึ้นมานะ เต็มเนื้อเต็มตัวขึ้นมารู้สึกเหมือนกับว่าเออเรานั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ด้วยความ เอ่อ เป็น เครื่องแสดงว่า ท่านั่งนี้ไม่ใช่ตัวเราท่านั่งนี้ไม่ใช่ของเรานะไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดประสบการณ์เห็นกายใจนะโดยความเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาได้นะโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากไม่ต้องขยันอะไรมากนะแค่ท่องไว้ให้ขึ้นใจเท่านั้นเองว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเนี่ยตัวเนี้ยที่ บอกได้ว่าถ้ามีแก่ใจ ท่องอยู่อย่างนี้ท่องจนขึ้นใจมันก็มีสิทธิ์นี่แหละมีบุญพอนะแต่ถ้าไม่มีแก่ใจ มันก็ ไม่รู้จะเอาอะไรมาวัดนะว่าบุญพอไม่พอนะพอร่างกายมนุษย์เนี่ยอยู่ให้เราพิจารณาหลายสิบปีแล้วเรามัวเอาเวลาหลายสิบปีนั้นไปทำอะไรอยู่นะไป มัวแต่เถียงกันว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะถ้าใครบอกว่ามีสิทธิ์อ้าวนี่ ไปดูซะเนี่ยมีคนบอกไว้ว่ายุคนี้ไม่มีทางไม่มีทางถึงนะมัวแต่เถียงกันอยู่อย่างเงี้ยเอาเวลาเป็นสิบสิบปีหลายสิบปีเนี่ยไปไปพิจารณากันอยู่แค่นี้เองนะอ่าหรืออย่างถ้าจะเอาแบบที่ คุณน่าจะ นึกตามได้ นะก็คือว่า คุณจะทำมาน้อยแค่ไหนก็ตามคิดว่าตัวเองทำมาน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะถ้าหายใจแบบมีสติก่อนนอนครั้งเดียว ทุกคืนนะ ขอครั้งเดียวที่หายใจอย่างมีสติหายใจอย่างมีสติคืออะไรคือพิจารณาว่า หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะไอ้ที่เข้าที่ออกเนี่ยมันเป็นธาตุลม แล้วมันเข้ามาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของธาตุ ธาตุทั้งหมดนี้ที่มีความแข็งเรียกว่าธาตุดินนะมีไออุ่นเรียกว่าธาตุไฟนะมีน้ำเลือดน้ำลายน้ำเหลืองเรียกว่าธาตุน้ำนะมันเข้ามาเป็นส่วนประกอบแป๊บหนึ่งแล้วมันก็คืนออกไป มันไม่มีธาตุไหนสักธาตุหนึ่งที่ ทรงอยู่ในภาวะความเป็นอย่างนี้ถาวรไอ้ธาตุธาตุธาตุไฟเนี่ยมันก็แสดงความอุ่นบ้างเย็นบ้างตัวตัวอุ่นบ้างตัวเย็นบ้างให้เห็นนะหรือไอ้ธาตุดินเนี่ยมันก็มีความบางทีมันก็มีความเกร็งให้เห็นบางทีมันก็มีความผ่อนคลายให้เห็นเนี่ยอะไรแบบนี้นะแล้วถ้า ดูแค่ลมหายใจเดียว ก่อนนอนนะก่อนนอนหลับลงไปเนี่ยมีสติแค่พิจารณาว่าเออที่ร่างนะอันประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยมันทอดวางอยู่อย่างนี้แล้วมีลมผ่านเข้ามานะเข้าแล้วก็ออกออกไปจาก สภาพความเป็นกายนะคืนกลับสู่อากาศว่างไปอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะมันกำลังแสดงความไม่เที่ยงให้เราดูอยู่ ขอลมหายใจเดียวทุกคืน มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดการสะสมครับ ทุกคืนของคุณหมายความว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะสิบปีมี สามพันหกร้อยห้าสิบ วัน นะถ้าคุณมีเวลาเหลือในชีวิตอยู่ยี่สิบปี มันแปลว่า คุณมี โอกาสเห็นลมหายใจไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนเกือบหมื่นครั้ง แล้วถ้าตรงนั้นเนี่ยนะจริงๆมันมันไม่สำคัญเท่าตรงที่ว่าคุณสะสมสิ่งที่เรียกว่าอนิจจสัญญาหรือว่าอนัตตสัญญามาทีละนิดทีละหน่อยแบบเด็กหยอดกระปุกนะทีละสลึงทีละห้าสิบตังค์ทีละบาท แล้วมันไปรวมรวมรวมตอนทุบกระปุกตอนไหนตอนที่ กำลังจะจากโลกนี้ไป ถ้าคุณได้ตายมีสิทธิ์ตายในท่านอนนะแล้ว จิตท้ายๆเนี่ยมันได้เห็นจริงๆว่าลมหายใจของเราเนี่ยนะเกือบจะหมดแล้ว มันจะรู้สึกนะคือชีวิตเนี่ยมันบอกเราได้นะว่าเนี่ยลมหายใจท้ายๆมันไม่เหมือนลมหายใจที่มันจะได้หายใจอีกหลายๆครั้ง นับครั้งไม่ถ้วนนะลมหายใจท้ายๆเนี่ยร่างกายมันจะมีสภาพผิดแปลกไปและตัวลมหายใจเองจะไม่เหมือนเหมือนเดิมนะ ถ้าใคร ที่สะสมมาเกือบหมื่นครั้งนะในชีวิตที่เหลือสมมุติแค่ยี่สิบปีนะ เออสิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตเนี่ยมันจะไม่วอกแวกไปไหนแล้วมันจะไม่สนใจเรื่องชาตินี้ชาติหน้ามันสนใจแค่เนี่ยไอชีวิตนี้ชาตินี้กำลังจะหมดไปให้เห็นว่ากายไม่ใช่ของเราลมหายใจไม่ใช่ของเราจริงๆนะ พอจิต จิตของคนใกล้ตายเนี่ยมันจะมีความหนักแน่นกว่าปกติคือไม่ใช่หนักแน่นแบบคนทำสมาธิแต่หนักแน่นแบบจิตที่มันกำลังจะ ถึงจุดจบนะ มันจะถ้ามันมีสิทธิ์รวมลงด้วยอาการ ปักใจเช่นนั้นว่าลมหายใจไม่ใช่ของเราร่างกายนี้กำลังจะแสดงความไม่ใช่ของเราอย่างชัดเจนคือมันกำลังจะดับไปเนี่ยภาวะนั้นแหละที่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าถึงนะธรรม ธรรมะคืออะไรคือของจริง อันเป็นสภาพจริงของร่างกายนี้แล้วก็จิตใจนี้ ตอนมันดับไปด้วยปัญญาเห็นว่าไม่ใช่ของเรานะมันรวมลง เป็นฌานได้แล้วรวมลงเป็นฌานได้นั่นแหละก็คือบรรลุมรรคผลการบรรลุมรรคผลก็คือมันจะเห็นทะลุกายนี้ใจนี้ซึ่งเหมือนกำแพงบังนิพพานไว้นะ อพอทะลุกำแพงนี้หรือว่าไอ้เครื่องบดบังนี้ไปได้มันก็เห็นนิพพานซึ่งนั่นแหละตรงนั้นแหละที่เรียกว่าบรรลุมรรคผลนะครับ อ่ะสรุปก็คือว่าชาตินี้ถ้ามีร่างกายครบนะ ไม่ต้องครบก็ได้ไม่ต้องครบถ้วนต่อให้มือด้วนแขนด้วนนะแต่มีสติปัญญาพอที่จะพิจารณากายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะแค่คิดคิดเอาว่านะมันไม่เที่ยงแค่คิดคิดเอาว่ามันไม่ใช่ตัวตนคิดไปเรื่อยๆ คิดโดยยืนพื้นอยู่บนของจริงด้วยนะไม่ใช่คิดเอาในหน้ากระดาษหรือว่าในจินตนาการนะคือพอเกิดอะไรขึ้นกับกายนี้ใจนี้มีปฏิกิริยาทางใจแบบไหนขึ้นมาเนี่ยคิดว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเรานะคิดไปเรื่อยๆเถอะ ในที่สุดเนี่ยคุณรู้เองว่าการมีบุญพอหรือว่าการมีสิทธิ์ที่จะได้บรรลุธรรมเนี่ยก็คือการได้ใช้สิทธิ์ในการเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวเดิมของกายใจนี้เองนะจะคิดหรือว่าจะเจริญสติจะขยันหรือว่าจะขี้เกียจอะไรถ้าไม่เลิกนะในที่สุดแล้วมันก็มีสิทธิ์กันทุกคนนั่นแหละ